อย่าปล่อยให้ฉันยืน อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทนฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนจนมาพบเธอ อย่าปล่อยให้ฉันรอ ด้วยใจทรมาน เปิดประตูให้ฉันพักพิงอิงแอบสักครั้ง เขาจะยอมตอบรับคุณหรือเปล่าก่อนฟังคำนายอย่าลืมไปติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีพลังงานความรักที่กำลังรอคอยการตอบรับจากใครบางคนบางทีทักไปแล้วไม่อ่านทักไปแล้วไม่ตอบนะโทรไปไม่รับ คุณอยากจะรู้ว่าเขาจะตอบกลับเขาไหมภายในสัปดาห์นี้เดี๋ยวสับสดๆไปด้วยกันแล้วมาดูพลังงานกันค่ะว่าภายใน7วันหลังจากที่คุณดูคลิปนี้แล้วเนาะ เขาจะตอบรับคุณหรือเปล่าสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยค่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะเขาจะยอมทักหรือว่าตอบกลับคุณหรือเปล่าภายใน7วันนี้ ดูจากพลังงานต้องบอกว่ามีพลังงานดีๆให้ชื่นใจนะคะเป็นไปได้ว่าภายใน7วันนี้นะการรอคอยของคุณมันอาจจะมีโอกาสสมหวังนะมีโอกาสที่เขาจะอารมณ์ดีขึ้นเบิกบานขึ้นแล้วก็เลือกที่จะตอบรับคุณหรือว่าตอบกลับคุณขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรหรือสื่อสารอะไรกับคุณอีกเขาจะตอบรับคุณไหม ยินดีด้วยนะคะดูจากพลังงานต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะตอบรับหรือว่าตอบกลับคุณแล้วเขาเห็นถึงความพยายามเขาเห็นถึงความจริงใจเขาเห็นถึงความพยายามในการที่จะง้อของคุณนะความจริงใจของคุณความพยายามในการที่จะติดต่อของคุณความรู้สึกที่คุณอาจจะรู้สึกผิดจริงๆรู้สึกไม่ดีจริงๆรู้สึกเสียใจจริงๆเขาสัมผัสได้รับรู้ความรู้สึกนี้นะคะและเขาเองก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่มากด้วยนะคะ ยิ่งเขาเห็นคุณรู้สึกไม่สบายใจมีความทุกข์มีความเศร้านะคะมีความเสียอกเสียใจต้องบอกเลยว่ามันทำให้เขาใจอ่อนจริงๆนะมันทำให้เขาใจอ่อนจริงๆแล้วก็ทำให้เขารู้สึกเป็นห่วงคุณมากเพราะฉะนั้นแล้วภายใน7วันหลังจากที่คุณดูคลิปนี้แล้วมีเกณฑ์เหลือเกินใครที่ยังไม่ได้ตอบรับตอบแชทหรือว่ารับโทรศัพท์คุณมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะตอบรับคุณหรือยอมรับโทรศัพท์ของคุณค่ะ